เข้าสู่พิธีสมรสเช่นนี้แล้วทั้งทั้งสองพร้อมที่จะรับและยกย่องให้เกียรติแก่กันและกันจนตลอดชีวิตนี้ครับการแต่งงานในความหมายของคริสตชนเรานะครับตามคําสอนของคําสอนคาทอลิกและคําสอนพระศาสนจักรเนี่ยก็คือการแต่งงานระหว่างชายกับหญิงซึ่งอุทิศตนให้แก่กันและกันเพื่อจะเป็นคู่ครองกัน ไปจนกว่าชีวิตจะหาไหมแล้วก็มีเป้าหมายอีกอันนึงก็คือการที่มีบุตรเพื่อจะได้เป็นการถ่ายทอดการสร้างสรรค์ของพระเจ้าเพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยสร้างมนุษย์กันได้ก็ด้วยการแต่งงานและมีชีวิตครอบครัวร่วมกันคุณมารยาณันภาตรีโอบลโปรดจบแหวนวงนี้เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของผมเดชาพระนามพระบิดา แและะและะะะพพรรบุจิตตในปัจจุบันนี้ในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดกันตามตรงก็คือ mm hmm. เรามีการแต่งงานระหว่างคาทอลิกกับผู้นับถือศาสนาอื่น mm hmm. ซึ่งไม่ล้างบาปเนี่ยจำนวนมากพูดกันง่ายๆในประเทศไทยเราเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธจํานวนมากเพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าตามสิทิเนี่ยก็คือเมื่อมีการแต่งงานเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นการแต่งงานระหว่างคาทอลิกกับผู้นับถิอศาสนาพุทธสัก90%หรือ95%เลยก็ว่าได้นะครับคาทอลิกกับคาทอลิกที่เป็นสินศรัดิ์สิทธิ์เนี่ยนีน้อยเพราะฉะนั้นเราควรทำยังไงบ้างหนึ่งก็คือควรมาพบพระสงฆ์ควรสอบถามว่าเราแต่งงานเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรดีและสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบง่ายๆเลยที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราแต่งงานเนี่ยนั่นก็คือเรามีข้อขัดขวางไหมข้อขัดขวางในการแต่งงาน ข้อขัดขวางในการแต่งงานที่สําคัญที่สุดเลยที่เรามักจะติดขัดแล้วหาทางแก้ไขได้ค่อนข้างยากหน่อยก็คือการที่ได้แต่งงานมาก่อนแล้วเพราะว่าเมื่อแต่งงานมาก่อนแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะแต่งงานครั้งใหม่ได้เนื่องจากการแต่งงานในความหมายคาทอลิกบอกแล้วมีการแต่งงานเพียงครั้งเดียวแล้วก็แต่งจนกว่าชีวิตจะหาไม่เพราะฉะนั้นแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าโลกปัจจุบันนี้การหย่าร้างเกิดขึ้นจํานวนมาก เพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานมาครั้งเดียวมาแต่งงานใหม่เนี่ยถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละเพราะฉะนั้นการแต่งงานมาแล้วเนี่ยมันเป็นข้อขัดขวางประการหนึ่งซึ่งไม่สามารถทําให้เราที่จะแต่งงานใหม่ได้หรือว่าแต่งงานแบบคาทอลิกได้อย่างถูกต้องจริงๆแล้วขั้นตอนในการแต่งงานเนี่ยมันจะมีสักสองสาอย่าง นะเอาแบบคร่าวๆนะอันนี้หนึ่งก็คือมันมีแบบสอบถามก่อนการแต่งงานแบบสอบถามหรือแบบที่เราเรียกแบบสอบสวนนี่แหละจริงๆมันคือการสอบถามสอบถามว่าคุณเป็นยังไงมีข้อขัดขวางไหมคุณเข้าแต่งงานเนี่ยด้วยน้ําใจอิสระไหมถูกบังคับไหมอันนี้เป็นหัวใจสําคัญของการแต่งงานเลยเพราะบางคนเนี่ยถูกบังคับให้แต่งงานแต่ถูกบังคับมันถูกบังคับเป็นนัยยะไม่ได้แสดงออกถูกบังคับยังไงเช่นพ่อแม่บอกว่าเอ,อ้ย นี่คบกันมาตั้งนานแล้วควรจะแต่งงานกันแล้วนะแต่ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะรู้สึกว่ายัางไม่พร้อมแต่ถูกผู้ใหญ่บังคับนี่ก็เป็นการที่เรียกว่าไม่ได้มีการยินยอมร้อเเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการสอบถามเพื่อให้มีความมั่นใจว่าทั้งสองฝายนั้นมีความยินยอมอย่างแท้จริงที่จะแต่งงานและไม่มีข้อขัดขวางหลังจากที่มีการสอบสวนแล้วก็จะมีการอบรมอบรมเนี่ยก็ เพื่อให้เข้าใจว่าการแต่งงานในแบบคาทอลิกคืออะไรคําสอนคาทอลิกพูดถึงเรื่องการแต่งงานคืออะไรแม้ว่าเขาจะไม่ให้คาทอลิกก็ตามแต่เขาพึงรู้และควรรู้แล้วัวอย่างเช่นอะไรคําสอนเรื่องการทําแท้งศาสตราจารย์คาทอลิกบอกว่าเมื่อมีบุตรแล้วเราต่อต้านการทําแท้งคนพุทธอาจจะบอกว่าเอ้าเขาไม่ต่อต้านการทําแท้งนี่เขาทําได้นะเขาอาจจะแนะนําไปแต่เราต้องบอกว่าคําสอนคาทอลิกของเราคือการทําแท้งนั้นเราไม่สนับสนุนเราต่อต้าน อันนี้ก็คือมีการอบรมต่างๆซึ่งอบรมก็แล้วแต่ว่าคุณพ่อเจ้าวัดแต่ละวัดที่คู่สมรสจะไปทําพิธีแต่งงานเนี่ยเรียกร้องอะไรบ้างแต่ว่าโดยหลักๆก็คือในปัจจุบันนี้เราจะมีศูนย์อบรมเตรียมคู่แต่งงานสองที่ใหญ่ๆก็คือที่วัดพระมหาไทยและที่สำนักมิสซังอสนวิหารอสมชันสำนักมิสังสกรุงเทพนี่แหละก็จะมีการอบรมเพราะนั้นก็จะไปอบรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดความเข้าใจอย,อย่างแท้จริงว่าเมื่อแต่งงานแล้วคืออะไรคาทอลิกเชื่ออะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายก็คือต้องมีการประกาศที่วัดที่เขาจะแต่งงานการประกาศนั้นตามข้อกําหนดของสภาพระสังฆราชคือต้องประกาศอย่างน้อย2ครั้งเพราะฉะนั้นโดยปกติเราก็จะประกาศประมาณ3ครั้งหรือ4ครั้งเื่านประกาศก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยหเดือนเป็นอย่างน้อยเพื่อให้เกิดมีคนรู้ว่ามีข้อขัดขวางขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะแจ้งกับพระสงฆ์ได้ เพื่อจะได้มีการสอบสวนต่อไปว่าไอ้ข้อขัดขวางเนี่ยมันจริงไหมหรือมันไม่จริงสินสมรสเนี่ยคือการแต่งงานระหว่างผู้รับสินล้างบาปกับผู้รับสินล้ังบาปจริงจะเรียกว่าเป็นสินสมรสทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าสินล้ังบาปในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนที่สุดถ้าเราเป็นคริสเตียนที่เป็นคาทอลิกนิกายของเราคือโรมันคาทอลิกเนี่ยเราแต่งงานระหว่างคาทอลิกและคาทอลิกด้วยกันเนี่ย ก็คือเป็นสินแต่งงานหรือสินสมรสรวมทั้งถ้าเราแต่งงานกับคริสตชนนิกายอื่นๆที่การหลังบ่าวของเขาถูกต้องด้วยได้รับการยอมรับจากศาสนาจักรเนี่ยก็เป็นสินศักดิ์เช่นเดียวกันคําว่าสินศักดิิทธ์แตกต่างกับการแต่งงานธรรมดาอย่างไรเมื่อเป็นสินสมรสหมายความว่าพระคริสตเจ้ายกการแต่งงานเนี่ยให้มีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นการเป็นสินสมรสเมื่อเป็นสินสมรสแล้วความหมายก็คือไม่มีอํานาจใด จะมาแยกสองคนนี้ออกจากกันได้เราจึงมีคำพูดที่บอกเสมอว่าคนคนรุ่นก่อนๆจะบอกว่าแต่งงานแล้วก็ห้ามอย่ากันแต่งงานแล้วหย่าไม่ได้อย่าแล้วบาปนะต่างๆซึ่งก็เป็นความเชื่ออะไรแบบๆแต่ที่จริงความหมายก็คือว่าเมื่อพระคิดเจ้ารวมเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีใครแยกออกจากกันได้ในความหมายของสิ่งสมรส พระเจ้าไม่ได้ส่งคนที่สมบูรณ์แบบให้มาเป็นคู่ชีวิตของเราแต่พระองค์ประทานคนที่จะทําให้ชีวิตของเรามีความสุขใจเรามอบให้เขาอุทิศตนให้กับเขาเทั้งหมดได้หรืออยังความรักที่ท่องอาัยทุกอย่างรักทุกอย่างอดทนทุกอย่างและนี่คือสิ่งที่สำคัญของการแต่งงาน ในปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเราไปศึกษาดูแล้วดูสถิติเนี่ยก็จะพบว่าการหย่าล้างในในโลกปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยสถิติสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่ออยากจะฝากคือว่าเมื่อเราจะตัดสินใจแต่งงานเนี่ยหนึ่งเราควรศึกษาดูใจกันให้ดีอย่าแต่งตามเทศกาลอย่าแต่งตามเพราะคนอื่นเชียร์ไม่ใช่เราควรแต่งกันเพราะเรา รักกันจริงๆเราศึกษากันจริงๆแต่สิ่งที่ต้องการบอกคือว่าการแต่งงานเกิดจากอิสระและการยินยอมจากใจของเรานันเป็นอันดับหนึ่งเลยจะต้องไม่มีเรื่องอื่นๆมาไม่ว,ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเหมาะสมเรื่องๆๆนู่นเรื่องนี้เรื่องอายุเรื่องต่างๆก็บอกว่าความรักไม่มีพรมแดนความรักไม่เกี่ยวกับภาษาใครจะแต่งงานกับชาติไหนก็ได้หากเขามีความรักกันเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าความรักที่สำคัญก็คือให้เกิดจากความรักจริงๆ เหมือนในที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าคือองค์ความรักเราผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็คือด้วยความรักในฐานะที่เราเป็นผู้มีความเชื่อทุเปอโลบอกมีความเชื่อมีความไว้ใจมีความรักแต่สิ่งที่สําคัญที่สุดคือความรักเพราะความรักผลักดันให้เกิดสิ่งต่างๆเราทําทุกอย่างด้วยความรักมันจึงมีคุณค่าทุเปอโลบอกว่าหากท่านพูดภาษาต่างชาติได้ทําอะไรต่างๆได้หมดเลยแต่ว่าคุณไม่มีความรัก ไอ้ที่คุณทําทั้งหลายเนี่ยมันก็เหมือนตีฉาบตีฉีงให้ดังึ้นเฉยคนได้ยินก็นอย่างนั้นแต่เขาไม่สัมผัสเลยว่ามันคืออะไรแต่ถ้าเกิดเราทําเพิงสิ่งเล็กน้อยแต่ถ้าเรามีความรักอยู่มันมีคุณค่ายิ่งใหญ่ิดขึ้น